Sorry ass D J.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ยมเมืองประชา กับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม วันนี้ผมมีเกมดีๆจากเว็บ พี โอ เค ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นการปะทะกันระหว่างม้าโยงขวา ตีม้าเทียมโคนขุนพล ต้องขอขอบคุณเซียนนกกระจิบด้วยนะครับ ที่นำคลิปดีๆมาเผยแพร่พวกเราได้รับชมกัน และก่อนอื่นเองต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการช่อง TV มาตรฐานอย่างเป็นทางการด้วยครับผมสำหรับเกมจะสนุกสนานยังไงพวกเรามารับชมเกมกันเลยครับผม เปิดเกมมาหมากฝ่ายขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ทางด้านผู้ชม ทิมเบี้ยสูงขึ้นมาณตำแหน่งชอชิงสี่โคนเองขึ้นมาเตรียมความพร้อมของหมากฝ่ายแดงณตำแหน่งชอชิงเจ็ดเบี้ยคู่กลางกระดานปูขึ้นมาเม็ดเองขึ้นมาณตำแหน่งคอควายเจ็ดเป็นการเตรียมความพร้อมกันนะครับสำหรับหมากฝ่ายขาวและหมากฝ่ายแดงเตรียมที่จะสู้รบกันไฟกันตรงกลางกระดานนั่นเองวันนี้เราจะได้ชมม้าโยงขวานะครับแหมเต็มรูปแบบทีเดียวนะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายตัวใหญ่โจมตีม้าเทียมโคนขุนพลซึ่งถือว่านักโขก เอฟ ซี ได้พบเจอกันบ่อยๆนั่นเองถือว่ามีประโยชน์มากมายทีเดียวจังหวะนี้ขาวขึ้นม้าขวามาทันทีหมากฝ่ายแดงเองก็ขึ้นตั้งรับเป็นม้าเทียมขึ้นมานะครับณตำแหน่งจอจานเจ็ดเม็ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งชอชิงสองม้าเทียมเตรียมตั้งรับแล้วนะครับสำหรับหมากฝ่ายแดงเม็ดขึ้นสู่กลางกระดานอีกครั้งหนึ่งหมากฝ่ายขาวเบี้ยทิ่มสูงขึ้นไปณตำแหน่งจอจานห้าม้าเองผูกโยงขวาไว้ โคนเองขึ้นสู่กลางกระดานอีกครั้งหนึ่งสำหรับหมากฝ่ายแดงณตำแหน่งจอจานหก เราดูช่วง สิบเอ็ด ทีเดินนี้นะครับเป็นการปรับเตรียมความพร้อมกันนั่นเองแต่การขึ้นลูกหมากแบบนี้นะครับจะต้องมีการศึกษามาอย่าง ชัดเจนทีเดียวนะครับหากเดินตัวผิดถึงกับเสียทรงโครงสร้างทีเดียวนะครับ โคนเองขึ้นมาเตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งคอควายสอง เบี้ยเองก็ทิ่มสูงขึ้นไปอีกครั้งเป็นเบี้ยคู่กลางกระดาน โคนเองเตรียมความพร้อมขึ้นมาเทียมเม็ดนะครับณตำแหน่งจอจานสอง เม็ดเองขึ้นสู่กลางกระดานสำหรับหมากฝ่ายแดง เราจะสังเกตเห็นว่าทางหมากฝ่ายขาวทางด้านผู้ชมนะครับจะขึ้นเป็นม้าโยงขวาแหมผูกโยงกันไว้ ลักษณะโคนเทียมเม็ดนะครับทรงนี้เขาเรียกว่าม้าโยงขวาบรรลือโลก ซึ่งนิยมเล่นกันแพร่หลายทีเดียวนะครับเรามาดูสไตล์การโคนนะครับลักษณะการเทียมเม็ดสามารถไฟสู่กลางกระดานบุกทะยานขึ้นมานั่นเองจะทำได้เร็วกว่านะครับ เบี้ยเองก็ทิ่มสูงขึ้นมาณตำแหน่งชอช้างสี่ สังเกตดูนะครับถ้าเบี้ยปูปีกอินทรีขึ้นมาเรียงสามเนี่ย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าหากเราเป็นหมากฝ่ายแดงจะต้องกินตัดทรงเบี้ยทางด้านนี้ทีเดียวนะครับเพื่อให้ หน้าเบี้ยเป็นฟันหลอนั่นเอง ว่าแล้วหมากฝ่ายแดงก็กินตัดเข้าไปทันทีณตำแหน่งชอชิงสี่ นี่นะ เม็ดกินคืนมา อันนี้เม็ดกินคืนกลับเข้ามาแล้วนะครับ ว่าแล้วหมากฝ่ายแดงทิ่มเบี้ยสูงทันที ในจังหวะทิ่มแทงเม็ด นี่นะ สวนกลับไปแล้วนะครับ เม็ดเองถอยกลับไปตั้งรับอีกครั้งหนึ่ง เบี้ยริมก็ปูขึ้นมานะครับณตำแหน่งยอหญิงห้าทางแกนซ้ายของหมากฝ่ายแดงแต่กินตัดไปถึงกับเรือขาดอีก หมากฝ่ายขาวเลยย่อคลองเรือลงไปหนึ่งคลองนะครับณตำแหน่งชอช้างหนึ่ง เบี้ยกินตัดผ่ากลางทันทีณตำแหน่งจอจานสี่ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหมากฝ่ายแดง นี่นะ กินตัดสวนเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดูสังเกตนะครับลักษณะว่าหมากฝ่ายขาวจะนำเบี้ยกินหรือม้า ถ้าเกิดลักษณะนำเบี้ยกินนะครับโครงสร้างเบี้ยก็จะแตกถือว่าด้อยประสิทธิภาพทีเดียวและทางนี้ก็จะเป็นแท่นหมากนั่นเอง ถือว่าไม่ดีนะครับ ว่าแล้วก็เลยชิงเป็นมือทำก่อนนะครับนำม้ากินตัดขึ้นมาทันที จะดีที่สุดนะครับสำหรับหมากฝ่ายขาวในลักษณะเกาะกินเม็ดด้วย ก็เรียกว่าชิงทีเดินก่อนนั่นเอง ว่าแล้วโคนขึ้นมาผูกเม็ดสำหรับหมากฝ่ายแดง เบี้ยเองก็ทิ่มสูงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับณตำแหน่งงองูสี่ นี่แน่สวนขึ้นมาแล้วนะครับ หมากฝ่ายแดงทิ่มเบี้ยสูงขึ้นทันทีเช่นกันณตำแหน่งคอควายห้าอีกครั้งหนึ่ง โคนเองทะยานขึ้นสู่กลางดานสำหรับหมากฝ่ายขาว ว่าแล้วเบี้ยดินกินตัดทันทีนะครับเพื่อเปิดคลองเรือสำหรับหมากฝ่ายแดงทางแกนซ้ายนี่นะ กินตัดสวนเข้าไปแล้วนะครับ เบี้ยอิงกินตัดคืนมาเช่นกัน หมากฝ่ายแดงถือว่ากินละลายเบี้ยหมากตรงกลางกระดานทันทีนะครับก็กินตัดเข้าไปอีก เปิดเกมบุกใส่กันแล้วจังหวะนี้ เรามาดูการแปรขบวนหมากตัวใหญ่กันนะครับว่าตำแหน่งใครจะดีกว่า เบี้ยเองกินสวนคืนมา นี่แน่ หมากฝ่ายแดงสังเกตเห็นดูนะครับเนี่ยถ้ายกตำแหน่งม้าตัวนี้ไปใช้งานเบี้ยณตำแหน่งฉอชิงหกเนี่ยยังขาดอยู่นะครับ จังหวะนี้ยังไม่ได้นำขุนขึ้นแต่อย่างใดแต่นำเรือผูกไว้ลักษณะเตรียมที่จะออกคลองซ้อนเรือด้วยนะครับสำหรับภายภาคหน้านั่นเอง ผูกแต้มนี้ไว้ก่อนนะครับ หมากฝ่ายขาวเห็นว่าทุกอย่างพร้อมต้องการให้เรือผูกถึงกัน ก็เลยนำขุนเข้าป้อมวังนอกณตำแหน่งคอควายสองครับผม
好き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 愛してる。好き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 。
ม้าเองขึ้นมาสลับตำแหน่งทันทีณตำแหน่งคอควายหกอีกครั้งหนึ่ง นี่ไง แต่นี้ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ สำหรับการเล่นหมากรุกนะครับพวกเราที่กำลังฝึกเล่นกันแม่ แต่ต้องการแต้มแบบที่ถูกต้อง จริงๆแล้วก็มีตำราสามารถช่วยได้มากมายทีเดียวนะครับ ท่านเองที่จะไปฝึกตามซุ้มนะครับปะทะกับมือใหญ่แม่เราจะต้องบาดเจ็บ ถึงกับหลอนทีเดียวนะครับบางทีเพราะว่าพื้นฐานเราไม่แน่นนั่นเอง สำหรับช่อง TV มาตรฐานเองนะครับก็อยากปูพื้นฐานให้พวกเราที่เป็นนักโขกนะครับมีพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นการเล่นหำหมากรุกนะครับจนเก่งกล้าขึ้นมาทีเดียวเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะครับพยายามนำเสนอตั้งแต่เบื้องต้นไปสู่ถึงชั้นระดับมหาลัยทีเดียวนะครับก็ขอให้ติดตามกันสำหรับคลิปดีๆทางช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม เมื่อม้าแดงมานะครับม้าขาวก็ถอยกลับไปตั้งรับณตำแหน่งคอควายสามแหมมีแต้มทีเด็ดทีเดียวนะครับแต้มนี้ก็คือรอที่จะทิ่มเบี้ยลุกแหมค่อมโคนกับม้านั่นเอง หมากฝ่ายแดงรู้ทันนะครับก็เลยถอยม้ากลับมายังตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งแหมที่มาถึงกับเอาโคนหั่นทีเดียว โคนเองหมากฝ่ายขาวนำโคนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหน้าตำแหน่งจอจานสี่ เตรียมที่จะบู๊แล้วนะครับ หมากฝ่ายแดงเห็นว่าทุกอย่างพร้อมนะครับ ก็เลยนำขุนเข้าป้อมวังนอกณตำแหน่งฉอชิงเจ็ดครับผม หมากฝ่ายแดงนำขุนขึ้นนะครับ หมากฝ่ายขาวนำเรือมากดทันทีแม่ เห็นขุนไม่ได้ทีเดียวนะครับ มาเมื่อไหร่กดเมื่อนั้นทันที ดูสไตล์การตั้งเรือซ้อนคู่นะครับแหมสไตล์ของเซียนนกกระจิบแหม สามารถนำไปเล่นได้นะครับพวกเราถือว่ารุนแรงทีเดียวเรามาดูเกมบุกหลังจากนี้ไปนะครับว่าจะรุนแรงขนาดไหน ขุนเองหลบฉากอีกครั้งหนึ่งเข้ามาเกาะกันภัยที่ปลอดภัยที่สุดนะครับก็มีเบี้ยคว่ำหมากขาวนะครับหมากฝ่ายแดงซ้อนอยู่นะครับถือว่าหนาแน่นทีเดียวก็เลยนำขุนเข้ามาณตำแหน่งชอช้างหกอีกครั้งหนึ่งนี่แน่ เม็ดทะยานพุ่งเข้ามาลอยเม็ดเข้ามาทันทีสำหรับหมากฝ่ายขาวนี่แน่ เตรียมที่จะรื้อบ้านของหมากฝ่ายแดงแล้วนะครับ เรือเตรียมซ้อน ทันทีณตำแหน่งยอหญิงแปดอีกครั้งหนึ่ง ว่าแล้วนะครับ โคนเองก็ แทงเข้ามาลุกทันทีอีกครั้งหนึ่งณตำแหน่งฉอชิงห้า ลุกจ้า แสบทีเดียวนะครับขุนขึ้นเรืออีกสองคู่แม่กดอยู่นะครับ หมากฝ่ายแดงนำโคนกินตัดทันทีอีกครั้งหนึ่งนี่แน่ โคนกินเข้าไปแล้วนะครับเบี้ยกินโคนทันทีแม่ เปิดหน้าขุนด้วยในจังหวะนี้ หมากินเบี้ยคว่ำ และแล้วหมากฝ่ายขาวก็นำเม็ดนะครับกินเบี้ยคว่ำหน้าขุนทันทีแม่เตรียมที่จะ เปิดถึงคลองเรือนั่นเอง เจ็บแสบทีเดียวนะครับแต้มนี้เป็นแต้มตาบังคับทีเดียวแม่เม็ดมาเกาะกินเรือแต้มนี้ด้วยนะครับ หมากฝ่ายแดงก็เลยต้องนำเบี้ยกินตัดเม็ดออกไปก่อนนะครับณตำแหน่งชอช้างห้า รู้สึกจะไม่ค่อยดีนะครับ ว่าแล้วเรือกินลุกทันที ลุกจ้า ถึงกับเสียหายหรือเปล่านะครับในจังหวะนี้ ขุนแดง หลบลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเอาม้าเป็นเกาะกันบางณตำแหน่งฉอจิงหก เรามาสังเกตดูหมากนะครับ จังหวะขุน ขุนแดงกินเบี้ยวคว่ำไปนะครับที่ลอยลุกเข้ามาทำให้ม้าแดงลอยอยู่นั่นเอง จังหวะนี้หมากขาวกินม้าลุกทันที ลุกจ้า ถึงกับเสียหายทีเดียวนะครับเม็ดปิดลุกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเม็ดปิดลุกนะครับม้าอีกตัวแม่เตรียมที่จะมาโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับณตำแหน่งชอช้างห้า เรือกลับมาผูกไว้ก่อนนะครับ คุมเม็ดไว้ในลักษณะณตำแหน่งจอจานแปดอีกครั้งหนึ่ง เรือลุกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหมากฝ่ายขาวลุกจ้า ขุนถึงกับตกลงมาณตำแหน่งคอควายหก หมาเองก็ลงมาเกาะกินเม็ดนะครับในจังหวะที่ไล่เรือณตำแหน่งยอหญิงหกด้วยเช่นกันนี่แน่ เรือซ้อนทันทีนะครับผูกเม็ดไว้ก่อนในจังหวะนี้ ว่าแล้วโคนอีกตัวก็ลำเลียงขึ้นมาช่วยทันทีณตำแหน่งงองูสาม หมากฝ่ายแดงต้องระวังแล้วนะครับในจังหวะนี้ทั้งม้าคู่เรือคู่แม่โคนเข้ามาด้วย หมากฝ่ายขาวเป็นเกมบุกนะครับสำหรับแดงเป็นฝ่ายรับแม่คนละเรื่องกันทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับ โคนเองขึ้นมาผูกเม็ดเช่นกันณตำแหน่งงองูหก ว่าแล้วโคนขึ้นมาก็เกาะกินเม็ดแดงทันทีณตำแหน่งจอจานสี่อีกครั้งหนึ่งนี่แน่ แต่หมากฝ่ายแดงเห็นว่าเรือตัวเองซ้อนอยู่นะครับก็เลยเปิดของเม็ดออกมานะครับเพื่อที่จะเกาะกินโคนนั่นเอง นี่แน่แม่ฉากหลบเม็ดออกมาแล้วนะครับก็จังหวะตำแหน่งเรือซ้อนอยู่แม่ต้องการจะหั่นโคนแต้มนี้นั่นเอง เมื่อเป็ดเปิดเม็ดออกมาอย่างนี้นะครับม้าตีลูกทันทีสำหรับหมากฝ่ายขาว ลูกจ้าแม่เป็นตำแหน่งลูกคาดด้วยนะครับในจังหวะนี้ขุนเองถึงกับตกลงมาณคลองเจ็ดทันที ม้ากินเรือลุกอีกครั้งหนึ่ง ลุกจ้าโอ้โหแม่จังหวะนี้นะครับถูกทำหนึ่งสองทีเดียวจะน็อกเลยหรือเปล่าสำหรับหมากฝ่ายแดงนะครับ ตำแหน่งลุกบังคับด้วยนะครับเรือกินม้าทันทีนี่แน่ และแล้วมาฝั่งขาวก็ตัดโคนนะครับเพราะต้องการใช้เรือลำนี้แม่อานุภาพรุนแรงทีเดียวนี่แน่ ถึงจังหวะนี้นะครับหมากฝ่ายแดงต้องตัดกินม้าทันทีนะครับ และแล้วหมากฝ่ายฝ่ายขาวนะครับก็ตัดโคนเข้ามา ตรงหน้าเรือตรงๆเลยนะครับ นี่แน่ ถึงกับ game over เลยนะครับในจังหวะนี้เพราะหมากฝ่ายแดงไม่สามารถเรือก็ตายนะครับต้องตายด้วยโคนนั่นเอง ในจังหวะนี้ เป็นการบุกอย่างรุนแรงทีเดียวสำหรับม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับก็จบไปสำหรับเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะครับถ้าพวกเราเล่นเป็นหมากฝ่ายขาวม้าโยงขวาบรรลือโลกแหมถือว่ามีการสไตล์การบุกที่รุนแรงนะครับการใช้ตัวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นม้าคู่เรือคู่แล้วโคนอีกหนึ่งดอกขึ้นมานะครับ ทำให้หมากฝ่ายแดงซึ่งเป็นหมาก ม้าเทียมโคนขุนพลนะครับมีสไตล์การรับที่เหนียวแน่นก็ไม่สามารถที่จะทานทนอยู่ได้นะครับเกมก็เลยต้องจบลงไป แต้มดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณเซียนนกกระจิบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พวกเรา เอฟ ซี นะครับสามารถติดตามช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปหน้าว่าจะเอาเซียนท่านใดมาและเป็นหมัดแมตช์การแข่งขันของเซียนท่านใดนะครับสำหรับวันนี้ลาพวกเราไปก่อนสวัสดีครับผม